พี่กินตอนเนี้ย
มันไม่ทัน
กินถ้วยหนึ่งวิ่งสามสิบรอบ
เยอะไป
อืม
เดี๋ยวมันก็เผาผลาญหมดพี่ตอนเย็นน่ะ
โอ้ยเหลือเอิงวะ
พี่เออ
อ่ะคราวนี้ถามเล่นๆคิดว่าแปดคนในใครได้แชมป์
เฟรม
เฟรม
เพราะนี่นี่คุณว่าจากเสียงกรี๊ดในคอนเสิร์ตอย่างเดียวนี่ขอบอกว่าคิดผิด
แพรวแพรว
ไอ้นี่เสียงกรี๊ดดังมาก
ไอ้นี่ก็ดังเนี่ย
ออกมายืนเฉยเลยออกมายืนปากเหวเฉยเลย มันวัดอะไรไม่ได้
แปลกนะคะ
แต่แต่คิดคิดคิดว่าเฟรมใช่ไหม
ใช่
ใครคิดใครคิดต่างมั้งใคร
ตอนแรกแค่คิดว่าพี่อ้นนะครู
แพรว
คิดว่าแพรว
ครับผม
เฟรมคิดว่าใครผมครับ
คิดว่าผมครับ
พี่เต๋า
พี่เต๋าพี่เต๋าเขียนเขียนชื่อมาเลยว่าเป็นพี่เต๋า
วีคเอ้ยปีปีก่อนๆมีใครแบบเอ้ยที่ได้แชมป์แล้วเคยยืนปากเหวอะคะ
มี ก็มีก็มี เดี๋ยวนะ มีนะมีซานิก็ยืน ยืนแล้วตุ๊กตาออกฤทธิ์ก็เลยไม่ต้องออก มันไม่แน่หรอก
แต่ดูจริงๆนี่ก็แบ่งแบ่งเหมือนกันนะเพราะว่า
รุ่นห้าเนี่ย นัททิวออกไปเลย
อ๋อใช่แล้วก็โหวตกลับ ทำไงทำไมถึงโหวตกลับมาได้คะ
มันไม่ได้เป็นโหวตกลับมันเป็นแบบว่าเขาเปิดโอกาสให้กลับมาเลย สมมุติอย่างเงี้ยสมมุติเรามีเราเราเรามีอยู่งี้ใช่ไหมเรามีอยู่แล้วแปดคนใช่ป่ะ แล้วก็ สมมติปุ๊บเอาสี่คนนั้นกลับมา กลับมาเลยกลับมาเลยสี่คนมาอยู่หนึ่งวีคแล้วก็บอกว่า <coughs> จะต้องเหลือแค่คนเดียว
ที่ได้
ที่จะได้อยู่ต่อ เขาก็ไม่ต้องโหวตพวกเรา
โหวตเป็นโหวตพวกที่เข้ามา
เออเขาจะโหวตว่าเขาจะจะเลือกเลือกรักษาใคร คนดูจะเลือกรักษาใครไว้ ตอนนั้นเขาเข้ามาห้าคนอยู่ในบ้านเจ็ดคน นะก็กลับมาเป็นสิบสองคนแล้วก็ แล้วก็พออีกวีคหนึ่งก็เนี่ยห้าคนเนี้ย ประมาณต้องเหลือคนครูจำไม่ได้แล้วว่าแก่ <laughs> เริ่มเลอะเลือน ประมาณเนี้ยแล้วก็สุดท้ายก็คือแบบ นัดก็ได้อยู่ต่อ เขาอาจจะเก็บไว้สองจากห้าอะไรเงี้ยมันก็จะมีสามคนที่หลุดไปหรือเก็บไว้หนึ่งจากห้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น อืม
เราน่าจะวีสุดท้ายเหลือคนเดียว
แต่ปีเราไม่น่าจะมีแล้วล่ะ